สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม Dev C plus plus นะครับ เรื่องการ ตัวอักษรลบกับตัวเลขนะครับ ก่อนอื่นเลยกด Ctrl N Ctrl N ขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็พิมพ์ sharp include ตามด้วย void main ก็ปีกกาเปิด ประกาศตัวแปร char ครับ ตัวแปร char คือการใส่ตัวอักษรเข้าไป แล้วก็ int b sum ก็ printf อันนี้เพื่อเป็นการถาม ตัวอักษรนะครับ please insert char ก็ scan f ถ้าเป็นตัวอักษรจะใช้เปอร์เซ็นต์ c นะครับ แล้วก็ใส่ ampersand a แล้วก็อันนี้เป็นการถามตัวเลขนะฮะ printf please insert number scan f นี้ใส่เปอร์เซ็นต์ d นะครับ แล้วก็ ampersand b อันนี้เป็นสูตรของ sum นะครับ sum เท่ากับ a ลบ ลบกับ b นะครับ อันนี้เป็นผลรวมที่จะได้นะครับ printf เปอร์เซ็นต์ d sum แล้วก็ getch ครับ return ศูนย์ ปีกาปิดครับ ก็เซฟ ทุกครั้งต้องเป็นเปลี่ยนเป็นไฟล์ .c นะฮะ แล้วลองมารันผลกันนะ กด เอฟ เก้า อันนี้ให้ใส่ตัวอักษรลงไปครับนะผมใส่เป็นตัว A แล้วก็ใส่เป็นตัวเลข อะไรก็ได้ครับ ใส่เป็น สิบสอง คำตอบออกมาเป็น แปดสิบห้า ครับ เพราะว่า ตัว A เล็กเท่ากับ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้